เหลือสองสามมื้อเนาะ
ค่ะ
ค่ะ สองสามมื้อก็สิได้ยินข่าวดีนะคะ
ค่ะ
เออผู้ใดสิได้รางวัลที่หนึ่ง <laughs> ก็มื้อวันที่สามสิบเอ็ดแม่ครูก็ไปจัดพิธีคือเก่านะคะ ที่วัดป่าบ้านมืดหรือว่าวัดปู่เททองก็สิมีแนวแจกคือเก่านะคะมีแนวแจกคือเก่าก็คือมีปลาทูแล้วก็มีโรงทาน
ค่ะ
มีโรงทานน้ำแล้วก็อิหยังก็วันเด
มาม่าอย่างเดียว
เออเป็นเป็นเป็นห่อแม่นบ่เพิ่นเฮ็ดเป็นห่อเพิ่นว่าสิมารวมนำเป็น
ค่ะ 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 ทุกวันก็สิ
ร้อยพู้นล่ะค่ะ
เอาน้ำปลาร้าไปแจกนำอยู่ ของวัน
ค่ะเทิงน้ำปลาร้าแม่นบ่
ค่ะ สี่ลัง
ค่ะเทิงน้ำปลาร้าเนาะค่ะหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ หากผู้ใดอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าได้มาร่วมงานก็ขอเชิญได้นะคะ ที่วันที่สามสิบเอ็ดนะคะสามสิบเอ็ดสิงหาเนี่ยค่ะ ค่ะก็สิเฮ็ดแล้วก็สิรวบรวมต้นผ้าป่าก็สิเฮ็ดห้องน้ำนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะเทิงสิปูกระเบื้องนำกับก็รอฟังว่ายอดสิได้เท่าใดนะคะยอดผ้าป่าสิได้เท่าใดแล้วก็มีการรำถวายช่วงเช้าเด้อค่ะเด้อเริ่มตั้งแต่หนึ่งโมงเช้าไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสวยแล้วมันสิแดดเนาะ
ค่ะ
มันแดดเดี๋ยวนี้แดดออกว่าหั้นมันคาฝนบัดนี้สิคาแดดเด้อบัด <laughs> บ่มีแนวพอดีจักอย่าง
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แก่แก่
แดดแก่แล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> หั้นรำยามมื้อแลงก็สิหกโมงแลงพู้นแหล้วจั่งสิรำได้
ค่ะ
เนาะค่ะเอาจั่งใดก็เดี๋ยวรอติดตามเนาะค่ะเดี๋ยวสินิมนต์ปู่ให้ค่ะ
ครับ
สาธุสาธุสาธุนะโมโพธิสัตว์ปู่ตาปู่พ่อปู่ปู่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองรับขันปัจจุปัจเจลูกหลานได้ร่วมสร้างนะปู่เด้อมา เออมาหรอกมาอืม นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระค้าปู่ผู้ปู่บุญคุมเจ้าคือเจ้าค้างเจ้าบาทเจ้าเขาสักการะบูชาชื่อใช้ชื่อว่า เออมือนี้ว่าชื่อช่างเปิดเมื่อมือเมื่อเว้นเป็นหอดหกคุมมันมาบอกได้เอออืม
ครับปู่
วันที่ชาวเปิดวันนี้เออคือมือโขกมือรากมือโขกมือหมานว่าเออพ่อว่าขันว่าอืม เดี๋ยวเราพินิจพิจารณาดูก่อนนะลูกนะ เออมือหนึ่งวันที่คือสิบแปดจักน้อยก็หอดวันที่หนึ่งยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเออแต่ว่ามือวันที่สามสิบสองนะลูกนะ มือวันที่หนึ่งนะลูกนะ เหลือคือมืออืมลูกร้านก็คือได้เงินข่าวอีกก็คือได้โชคได้ลาภอืม อยากเคยอยากขังมือบุญความขังบ่เนาะอือพอว่าขังอืม กำลังถือได้ขังข่าวเบิกทุกวันอืม ข่าวเบิกทุกวันฟางเป็นเธอแล้วลูกเด้อท้าวกูเว้น เออองค์ที่สองกำลังถือได้คือได้ขัง แต่ต้องรองบประมาณอืม งบเท่าไหร่พองวนเริ่มวันที่หนึ่งนะลูกนะ หูจักว่ายืมงบขังเท่าไหร่
บ่รู้ครับปู่
อืม เป็นหยังคือบ่รู้
รอฟังปู่เว้าอยู่ครับ
เพราะว่ายังไม่รู้อ่ะ
ครับผม
มันก็เลยไม่รู้ใช่ไหมอืม
ครับปู่
เออในเมื่อไม่รู้พ่อก็จะบอกแต่ก่อนที่จะบอกคุยกับลูกหลานก่อนอืม อ้าวใครจะถวายอะไรว่ามาอืม อืม
ค่ะปู่
ได้ไปค่ายเลย
ทันได้แล้วอยู่ปู่
บอกแล้ว
ค่ายว่าท่านเร็วลูกอืม
ครับ
ค่ายค่ายอื้ออือค่าย อือพอค่ายคืออือเธอพอว่าค่ะ มันหนักบอท่านแล้วว่าค่ะอืม
อ่าปูปูปู
เออมาลูกเอามาอืมค่ายมาแล้วค่ายมาเออได้คือได้เครื่องเรื่องน้ำร้ายขู่ร้ายคม ร่วมบุญมาลูกร้านได้คือได้ขังแล้วลูกเนาะ อาขอให้ลูกร้านมือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลน่องขอให้ช่องไหลมาอ่างามงามทุกผู้ทุกคนร่ำรวยแล้วลูกเด้อหึงหึงแล้วก็รวยรวย
สาธุปู่
เออเอาอันนี้รับเลยอืม ข้างบรับมันถือว่าได้นะอืมมันจะไม่ได้ขายนะเอามา
อันนี้ของมันก็เอกปู
อันนี้ของอือนางก็กอด กับบักเชื้อเออพวงหูงาน ถามว่าวันนี้จะผ่านพ้นไปด้วยดีไหมพ่อวันชื่อข่าวแปดอืม เออมือหรือว่าชื่อข้าวแปดเออขออาหารพ่อกระเทิงได้บ่พอมือแรกว่าค่ะอืม เอาก็คือบักเขือเอออืมอาหารกลางวันอาหารพอกระเทิงใช่ไหมอืม
ครับปู่
เออหายไปคือต้มบักหอยมากินกับตำบักฮุงจักหาคือบาทเด้อ
ห้าสิบบาท
มือแรงเด้อ
ครับปู่
เออคือหาคือบาทกับพ่อหรอกก็ไปหาคือร้วนคือร้าย มันเปลืองเงินหมูจักบ่
ครับ
หาคือบาทกับอื่นได้เด้อต้มบักหอยอืม เข้าทาอยู่นะอืมพ่อกินน้ำมือแรงพ่อกระเทือนรอบดึกเลยพ่อว่าฉันยังว่าอือ รอบดึกงามมือแรก ประมาณสองทุ่มครึ่งพอตัวสำคัญ วิถ่ายรายการอยู่นะพอไปค่ะอืม ยังไม่ไปถ่ายรายการอีกนะลูกเนาะ อืม ไปถ่ายรายการสองทุ่มครึ่งอืม เอาจังคืออืม ขั้นบ่ได้กินข้าวมากะนอนบ่หลับอือพอพ่อกระทึ่งว่าค่ะอาหารว่างเขาเรียกอาหารว่างมันบอก
จ้า
ครับปู่
อืม อาหารว่าง พอว่าป้อมากมายเด้อละอีนั่งกองกอ อืมพ่อได้รู้ได้กินจักทิพเจ็ดบาทรู้นะ
สิบเจ็ดบาทนี่ล่ะจ้ะปู่
อืม ได้จักทิพเจ็ดก็เอานะลูกนะ พอว่าเป่าคือพ่อยังว่าอยู่เลยอืม เออของคุ้มครึ่งเป่าว่าพอเป่าว่าพออืม เป็นกับพิจารณาเรื่องบักเขือเป่ารู้นะ
อืม
เป็นกับพิพิจารณารู้นะลูกเรา
ครับ
เออเป่ากับเป่าว่าค่ะอืม คำว่าเป่าคือหนังมันทอกัน อืม เข้าใจว่าคำว่ามันทอกัน
ครับปู่
จ้าปู่
คือใครของนวลน่ะมันออกมาเป็นลูกพี่แฝดอืม เขาก็เลิกเป่าเขาเรียกเออว่าเป่า คือเลขหนึ่งคือกันมันเฮี้ยงกันออกมาเป็นลูกแฝดคือกัน มันเป็นหนึ่งหนึ่งเขาก็เรียกเออว่าเป่ามันบ่ยืม
ครับปู่
อืมผู้ว่าเข้าใจก็เริ่มเข้าใจก็เริ่มบ่า เป่ามาเรียกอะไรวะเป่านะ กูไม่เข้าใจเลยเป่านะรู้จักแต่อังเป่าว่าค่ะว่าอืม เป่าก็คือเรียกมันโทกัน ใครของหน่วยกันเถอะอืม เลขหนึ่งสองตัวก็คือ เลขสองสองตัวเลขสามสองตัวเลขสี่สองตัวคือจังได้กับมือสองจังคือแหม่ลืม
ครับปู่
อืมเขาก็เลยว่าเลขเป่า เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับปู่
อืม สำหรับมือนี่นะ
ครับผม
แต่สำหรับคือทางเท้ากูเว้งเออสิ้นเดือนอีนั่งราว่าสิ้นเดือนวันที่หนึ่งแล้วพอเด้อ เฮ็ดจังไรถึงมีเงินเฮ็ดมีเงินช้างว่างถือราเลยคือวันคือหาว่าค่ะ เออขั้นถือว่างแล้วถือเฮ็ดจังไรขั้นบ่มีเงินจ่ายค่าทาง อืมมันถือว่าห่างมันถือห่างจังไร อืมพ่อกับกำลังถือกำหนดกฎเกณฑ์ให้ยอดอยู่นั่นเด้อ เออยอดมันถือเมื่อจักบาทพอมันเป็นกับเมื่อหลายบ่อืม เท้ากูเวงเนาะ ทางเท้าเวกคือวันองค์เลยอืมท้าวเวสคือวันรุ่นประท่านโชคลาภเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
ท้าวกูเวกมันรุ่นไหนรู้จักไหมลืม
รู้
อืม
บ่รู้จักครับปู่
อืมบ่มีไผหูหรอกอืมเพราะว่าพอบ่ทันบอก
บ่รู้แหล้ว ครับ ก็รอฟังปู่บอกนี่แหละครับ
ท้าวกูเวกรู้จักบ่รุ่นไหนรู้จักบ่ลืม
บ่ครับ บ่รู้จัก
อื ม ถ้ากูวิ่งคือได้สั่งเรื่อง ในครึ่งเดือนอืมแต่ว่างคือร่าเริงในวันคือหา เออจะเป็นคือมงคล เท้ากูเวง ก็ใช้งบประมาณเก้าร้อยเจ็ดสิบบาท
อืม
เก้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะลูกนะ
เก้าร้อยเจ็ดสิบบาท
เก้าร้อยเจ็ดสิบบาทอืม จำไว้แล้วลูกเด้อ
ครับปู่
ถึงได้ทางข้าวกูเว้งเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบ อืม โอ้งบสูงหรือเปล่าดิ
ครับปู่
อืม คำไหนคำหนึ่งบ่ได้สั่งนะลูกเด้อ
บ่ได้สร้างแล้วปู่
อันนี้ได้เก้าร้อยเจ็ดสิบอืมได้สั่งเธอแน่นอน อืมคือกันได้ก็ได้บนบานชั้นเก้าไว้แล้วอีนั่งหลาเนาะ
ครับปู่
เก้าเจ็ดศูนย์อืมนั่นล่ะ ขั้นจังสามารถถือว่าได้สั่งเด้ออืม ขั้นพอบว่าจังคือลูกร้านกับว่าหูจักงบประมาณเนาะ
ครับปู่
เออพักกันเช้าอูจังคือล่ะอืม คือชาวไฮชาวหน้าป่ะอืม เก้าร้อยเจ็ดสิบนะลูกนะอืม ขั้นจังสันบ่ได้สั่งอืมเออนั่งหลักกับว่องเวียนอยู่หลักชูเออมือว่างกับมาขอพอเด้อ พ่อไปยึดตรงใจอื่นว่าค่ะอืม โอ้ยังหนักจะค่ะแล้วมือรางวัลก็กับไปยึดเอารถเจ๊ถือพอกับว่าคือละ
<laughs>
มันถือบ่ละพ่อก็แล้วแต่เลยแล้วบอกขอพ่อดูเนาะอืม ว่าคือพ่อคือว่าบูใช่ว่าค่ะอืม
เนี่ย ไปยิ้มไปยิ้ม
อืมเก๊ถือไปยึดเก๊ถือเรื่องว่า มือขายบ่นางด้วยมือหนีมือเดียว
มีอยู่จ้ะปูน
นั่นคือเอาน่ะนะอืม กงว่าเท่านั้นกงว่าจะตูมันบ่ออกอืม อืม
เอาแต่ตัวบ่ออกมาขาย
อันนั้นตูบ่ออกบอกเสียอีกเมาหันได้ว่าค่ะอืมคือมันออกเขาเอามาเนี่ย
อ๋อ ซุมันออกก็เบิดแล้วติปู่
อืมแต่ว่าเออแผงมือมือรางวัลเด้อ
อืม
มือรางวัลเด้อเด้อพ่อก็ยังบอกอยู่เด้อ
บอกแล้วปู่ครับ
ถ่ายมือเก้ามาเริ่ม
ท้ายมีเก้า
อืม ถ่ายมือเก้าเด้อ
ครับปู่
อืม มือรางวัลมือรางวัลเด้อมันมือหลายรางวัลเด้อ
ครับปู่
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามรางวัลที่สี่รางวัลที่ห้ารางวัลที่หกนางเบิ่งรางวัลที่หกแล้วเด้อ
ครับปู่
รางวัลที่เจ็ดนางไห่ มาเปิดกันค่ะ ให้คือนี่คือแต่ละหน้าเบิ่งแล้วลูกแล้วไปยึดไปจับมือรางวัลเลขท้ายมือเก้ามือรางวัลใหญ่
เลขท้ายมีเก้า
รางวัลใหญ่เลขท้ายมือเก้า พอข้างวางมือเก่าคือบอกเจ็ดศูนย์เอาก็เก้าเจ็ดศูนย์ก็แล้ว
โอ้ <chuckles>
เราจะถือมือปัญญา แม่บ่ลืม
ครับปู่
บ่มือปัญญาก็แล้วเกิดก็เก้าเจ็ดศูนย์มาเลขท้ายมือเก้ามาเรื่อง
ครับปู่
เลขท้ายมีเก้าเก้าเจ็ดศูนย์
อืม อืม แต่บ่ลืม
แปลกอยู่ครับ
เขียนให้มันถือก็เขียนของมาปึก
กับเจ็ดศูนย์เก้ายิ้ม
เฮ็ดจังไดเลยเก่าจะถืออยู่ท้าย
<laughs>
พ่อก็บอกเก้าเจ็ดศูนย์นั่นบ่อืม
ครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้าติปู่
ก็แล้วแต่เลยเฮ้ยจะได้ถึงมือเก่าอยู่ค่ะก็ยังว่า
ปู่
อืม
เจ็ดเก้าศูนย์
เออก็แล้วแต่เจ็ดเก้าศูนย์ก็เฮ็ดไปก็เรื่องเก้าศูนย์ก็เฮ็ดไปก็ยังว่าเรื่องชายมือเก่า
เก้าศูนย์ศูนย์ก็ไปอยู่
ตั้งถือแล้วยังงงอยู่นะอืม
ไปกันเด้อ จะไปยิบเอา
ไปร้ายแล้วหรืออืม
จะได้โม่ไปยิบเอา
อืม
ยิบเจ๊เจ้าบ่
ก็ยังว่าเรื่องชายมือเก่า
แม่นศูนย์
ก็บอกว่างบเก้าร้อยเจ็ดสิบอืม
ครับปู่
อืมมันได้แค่นั้นนะ เบ้าเป็นทางการเราได้เลยอืม
เป็นทางการแล้วแม่นบ่ปู่
อืมบ้านที่หนึ่งเลย
ครับปู่
เออบ่ออกเออแล้วบ่เป็นเชี่ยวกันเลย
เอาดี ๆ เด้อปู่
มาดีแท้ เอาดีแท้เลย
แม่ครูเอาหลายตัวแล้วเดะ
เออว่าไปได้หลายก็พอว่า
<laughs>
ได้กูเหลือจักบาทได้ ว่าตัวรักกูเอาเมื่อว่าค่ะ
ว่าตัวใดก็คือคือปู่ <laughs>
อะไรก็ของแท้ของแท้กูออกมากูหายตึมจัง
แตงโมแล่นลงพู้นแหล้วปู่แล่นลงหอแล้ว
อืมถ้าก็ว่าต่ำเช้าอันนั้นก็ได้อืม
หือ
คือใจร้ายว่า
ตำเสาเขียว ๆ นี่ติปู่
เออนั่นแหละ ได้รู้ดอกได้รู้ดอกอืม ได้คือร้ายเออถ่ายไม่มือเก้า แต่ว่าอืมงบประมาณถางแล้วเลิกเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบเท้ากูเวน เข้าใจว่าอีนักก็ก่อน
เข้าใจจ้าปู
อืมน่ารักที่นี่คือเจรณาเบิ่งแล้วลูกเด้อ
เก้าร้อยเจ็ดสิบ
อืม ขั้นกลางทางกับบ่ได้คือบ่ได้ขางมันว่า
บ่ได้เฮ็ดได้สร้างแล้วปู่
อืม อืมถ้าคือมาใหายคอรอเคเลยมันบ่ได้แบบพ่อว่าค่ะ
ครับปู่
ครึ่งลูกร้านกับเฮือมือหนอนเนาะ หอยน้ำขาดอืมครึ่งกับมือหน่อยก็คือจังไดจกเบิ่งในเขาเกียกกับว่าพ่อหรือพ่อคือจังได เอาก็คือในเมื่อมันบ่พ่อเนาะ ดักคือกับข่างเออท้าวกูเวิมเอออื้อนั่งหลักก็คือไปเว้ากับท้าวเวสสุวรรณอืมขอให้ได้คือได้ข่างอืมเพิ่งก็เลยบอกงบมาแล้วเด้อเด้อเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบแค่นั้นอืม ได้ใบหนึ่งว่ะอืม